สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง เห็นภาพแบบนี้แล้วทุกคนก็คงจะคุ้นเคยกันดี เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิ วิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเดินทางจากกรุงเทพนะครับไปซิดนีย์ออสเตรเลีย และตามที่ชื่อคลิปบอกเลยนะครับ วิดีโอนี้เนี่ยจะพาไปลองใช้บริการชั้น Premium Economy หรือว่าชั้นประหยัดพิเศษ ชั้นประหยัดพรีเมียมก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ว่าจะแตกต่างจากการเดินทางในชั้นประหยัดธรรมดาอย่างไรบ้างสำหรับการเดินทางของเราใน วิดีโอนี้เนี่ยเราเดินทางกับสายการบิน Cathay Pacific นะครับซึ่งเป็นสายการบินของฮ่องกง ดังนั้นแล้วเนี่ยเที่ยวบินขาแรกของเราเนี่ยจะเดินทางจากกรุงเทพสุวรรณภูมิเนี่ยไปยังฮ่องกงก่อน แล้วจากนั้นจะต่อเครื่องไปยังซิดนีย์ออสเตรเลีย เราก็มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของ Cathay Pacific ครับที่สุวรรณภูมิเนี่ยทั้งชั้น Economy หรือชั้นประหยัดธรรมดากับชั้น Premium Economy เนี่ยจะใช้เคาน์เตอร์เช็คอินร่วมกันครับแต่ว่าเรามาเช็คอินที่ช่องเช็คอินของชั้นธุรกิจเพราะว่ามีสถานะ One World Sapphire นะครับ ก็คือเป็นสถานะของรายการสะสมไมล์ของกลุ่ม One World ที่มีสถานะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะมีสิทธิ์ในการใช้บริการช่องเช็คอินพิเศษครับ จากกรุงเทพไปซิดนีย์โดยแวะผ่านฮ่องกงนะครับเราจะได้ boarding pass มาเลย 2 ใบนะครับตั้งแต่ขากรุงเทพฮ่องกงแล้วก็ฮ่องกงซิดนีย์ ส่วน Lounge Invitation นั้นจะใช้ในการเข้าใช้บริการ Lounge หรือห้องรับรองนะครับจริงๆแล้วผู้โดยสารที่เดินทางในชั้น Premium Economy กับ Cathay Pacific นั้นจะไม่มีสิทธิ์ในการเข้าใช้บริการห้องรับรองนะครับ แต่ว่าเราใช้สิทธิ์ในสถานะ One World Sapphire นะครับในการมีสิทธิ์เข้าใช้บริการ Lounge สู่ห้องรับรองของกลุ่ม One World เมื่อเดินทางกับเที่ยวบินของ Cathay Pacific ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกของพันธมิตรการบินกลุ่ม One World นั่นเอง พาแวะมาดูที่ Lounge ของ Cathay Pacific ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับจะอยู่บริเวณ Concourse G ใน Lounge นั้นจะมีทั้งพื้นที่ที่เป็นโซนบาร์บุฟเฟ่ให้บริการตนเองครับเป็นอาหารง่ายๆครับแล้วก็ The Noodle Bar นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราที่นี่ ก็จะเป็นรายการอาหารตามเมนูนะครับเปลี่ยนไปในแต่ละช่วงเวลาของวันนะครับ ก็จะมีทั้งพวกอาหารร้อนติ่มซำเกี๊ยวน้ำอะไรต่างๆนะครับ อย่างวันนี้ก็มีผัดไทยขนมจีบซาลาเปาเกี๊ยวน้ำสาคู พื้นที่ภายใน Lounge หรือห้องรับรองของ Cathay Pacific เนี่ยก็จะมีโซนพื้นที่ที่นั่งหลายส่วนนะครับโซนที่เป็นส่วนที่นั่งรับประทานอาหารเป็นโต๊ะอาหารเลยก็มีแล้วก็โซนที่นั่งพักผ่อนสบายๆอยู่บริเวณหน้าบาร์บริการเครื่องดื่มตรงนี้ก็เป็นมุมที่มองเห็นลานจอดแล้วก็เห็นทางวิ่งของสนามบินสุวรรณภูมิอยู่ไกลๆ ระหว่างนั่งรออยู่ในลาวส์ก็เห็นเครื่องบินที่จะ มาพาเราบินไปฮ่องกงในเที่ยวบินนี้เนี่ยลงมาพอดีนะครับ แล้วก็แท็กซี่มาจอด เที่ยวบินของเรานั้นคือเที่ยวบิน CX 754 จะออกเดินทางจากกรุงเทพสุวรรณภูมิไปยังฮ่องกง โดยใช้เครื่องบินแบบ Airbus A350-900 กำหนดการตามตารางนั้นก็คือจะออกจากกรุงเทพตอนเที่ยงครึ่งนะครับ แล้วก็ไปถึงที่ฮ่องกงตอน4โมงครึ่ง โดยที่เวลาที่ฮ่องกงนั้นจะเร็วกว่าที่กรุงเทพอยู่ 1 ชั่วโมง Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific นั้นจะมีที่นั่งทั้งหมด 280 ที่นั่งครับ แบ่งเป็นที่นั่งชั้นธุรกิจที่เป็นเตียงนอนราบเนี่ย 38 ที่นั่ง ที่นั่งชั้น Premium Economy เนี่ย 28 ที่นั่ง แล้วก็ที่นั่งชั้นประหยัดธรรมดาอีก 214 ที่นั่ง การเดินทางของเราในขาจากกรุงเทพไปยังฮ่องกง แล้วจากฮ่องกงไปยังซิดนีย์นั้น เราจะเดินทางในชั้น Premium Economy นะครับ ซึ่งเราจะให้ชมทั้งการบริการในเที่ยวบินสั้นคือในเส้นทางกรุงเทพฮ่องกงและเที่ยวบินยาวอย่างฮ่องกงซิดนีย์เนี่ยว่าการบริการในชั้น Premium Economy เนี่ยจะเป็นอย่างไร นี่ก็เป็นห้องโดยสารของชั้น Premium Economy ของ Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific นะครับจัดที่นั่งแบบ 242 มีทั้งหมด 28 ที่นั่ง ที่นั่งของเรานั้นเป็นที่นั่งหมายเลข 32K เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านขวาของเครื่องบินครับ เป็นแถวรองสุดท้ายของชั้น Premium Economy ในชั้น Premium Economy ของ Airbus A350-900 เนี่ยจะมีจำนวนแถวอยู่ทั้งหมดแค่ 4 แถวนะครับ ก็เรียกได้ว่าชั้น Premium Economy เนี่ยมักจะเป็นชั้นโดยสารที่มีห้องโดยสารที่มีจำนวนที่นั่งน้อยที่สุด แล้วก็มีพื้นที่น้อยที่สุดบนเครื่องบินของ สายการบินต่างๆครับ อย่างบน Airbus A350-900 นั้นจำนวนที่นั่งในชั้น Premium Economy นั้นก็จะน้อยกว่าในชั้นธุรกิจหรือชั้น Business Class นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าน้อยกว่าชั้นประหยัดธรรมดาอยู่แล้ว Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific ในเที่ยวบิน CX754 ก็ Take off จากรันเวย์ของสนามบินสุวรรณภูมิครับมุ่งหน้าไปยังฮ่องกง เครื่องบินออกเดินทางมาล่าช้าเล็กน้อยประมาณครึ่งชั่วโมง แต่ว่ากัปตันแจ้งว่าคาดว่าจะไปถึงที่ฮ่องกงเนี่ยตามกำหนดเวลา ในเที่ยวบินขาแรกจากกรุงเทพไปยังฮ่องกงนั้น เราอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคต่างๆของที่นั่ง หรือว่าหน้าตาของที่นั่งมากนะครับ เพราะว่าเที่ยวบินนี้ค่อนข้างแน่น แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทางในเที่ยวบินที่ขายาวกว่า มีเวลามากกว่าจากฮ่องกงไปยังซิดนีย์ก็เดี๋ยวไปลงรายละเอียดกันตรงนั้น แต่ว่าในขาแรกนั้นจะให้ชมบรรยากาศการบริการบนชั้น Premium Economy ในเที่ยวบินระยะสั้นของ Cathay Pacific กันก่อน เที่ยวบินนี้เนี่ยใช้เวลาเดินทางบนอากาศประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเศษๆเท่านั้น หลังจากเครื่องบิน take off ออกมาแล้วก็สัญญาณรัดเข็มขัดดับลงแล้วเนี่ย พนักงานต้อนรับเครื่องบินก็จะเริ่มบริการอาหารเลยนะครับ ตัวเลือกอาหารในชั้น Premium Economy นั้นจะมี 2 ตัวเลือก ตัวเลือกแรกเป็นผัดไทย และตัวเลือกที่2เนี่ยเป็น ข้าวหมูกระเทียมนะครับ แล้วก็ในถาดอาหารก็จะมีผลไม้แล้วก็ไอศครีม Häagen-Dazs พร้อมทั้งขนมปังเป็น soft roll แล้วก็เนย พอบริการอาหารเสร็จก็มีการปรับแสงไฟในห้องโดยสารนะครับให้ผู้โดยสารได้พักผ่อน แล้วก็ก่อนที่เครื่องบินจะลงที่ฮ่องกงเนี่ยหน้าจอของระบบความบันเทิงเนี่ยจะสามารถเข้าไปดู ข้อมูลการต่อเที่ยวบินได้ว่าเที่ยวบินต่อไปที่เราจะเดินทางนั้นจะออกเดินทางที่ gate ไหนบ้าง เที่ยวบินนี้ใช้เวลาเดินทางบนอากาศไป 2 ชั่วโมง 22 นาที ในการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมายังท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง ระบบความบันเทิงบนเที่ยวบินนั้นจะสามารถเรียกดูภาพที่ถ่ายทอดสดจากกล้องในมุมต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะลงแตะทางวิ่งที่สนามบินฮ่องกง เครื่องบินเดินทางมาถึงที่ฮ่องกงในเวลา 4 โมง 26 นาทีในตอนบ่าย เวลาที่ฮ่องกงนั้นเร็วกว่าที่กรุงเทพอยู่ 1 ชั่วโมง เที่ยวบินต่อไปที่เราจะออกเดินทางไปยังซิดนีย์นั้น มีกำหนดออกเดินทางเวลา 19นาฬิกา10 นาทีนะครับทุ่ม 10 นาที ก็มีเวลาต่อเครื่องที่ฮ่องกงเนี่ยอยู่ประมาณเกือบเกือบ3 ชั่วโมง เครื่องบินมาจอดที่อาคารผู้โดยสารที่สนามบินฮ่องกงแล้ว เราก็ลงจากเครื่อง เมื่อลงจากเครื่องแล้วผู้โดยสารที่จะเดินทางต่อเครื่องไปเที่ยวบินอื่นก็มองหาป้าย transfer นะครับ ถ้าเกิดใครจะเข้าฮ่องกงเนี่ยก็ไปที่ immigration และสิ่งที่ควรทำเลยก็คือว่าตรวจสอบ gate และรายละเอียดของเที่ยวบินของเราที่จะเดินทางต่อเครื่องนะครับ ว่าจะใช้ gate ที่ gate ไหน และมีสถานะเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราเช็คอินมาจากต้นทาง อาจจะยังไม่ได้ระบุว่าจะออกเดินทางต่อโดยใช้ gate ไหนนะครับ ก็มาตรวจสอบ gate กันได้ที่นี่ เที่ยวบินของเราครับ CX 111 ไปยังซิดนีย์วันนี้จะใช้ gate 32 กำหนดออกเดินทางเวลา 19นาฬิกา10 นาที ขั้นตอนการต่อเครื่อง transfer ที่สนามบินฮ่องกงนะครับ ก็ที่จุด transfer นั้นเราก็แค่สแกน boarding pass ของเที่ยวบินต่อไปที่เราจะเดินทางต่อออกจากฮ่องกงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยระบบจะยืนยันตัวตนแล้วก็ใบหน้าของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการขึ้นเครื่องต่อไป แล้วก็ไปผ่านขั้นตอนการตรวจเอ็กซเรย์ความปลอดภัยเพื่อเข้าไปยังพื้นที่ของห้องผู้โดยสารขาออกนะครับก็จะผ่านย่านร้านค้าดิวตี้ฟรีต่างๆ แต่ว่าเราตรงไปที่ลาวส์ก่อนเลยครับ ที่สนามบินฮ่องกงซึ่งเป็นฐานการบินของ Cathay Pacific นั้นจะมีเลาของ Cathay Pacific อยู่หลายพื้นที่นะครับ ในส่วนต่างๆของสนามบิน แต่คราวนี้เนี่ยเราแวะที่ lounge The Deck อยู่ที่หน้า gate 6 ก็แวะรับประทานอาหารง่ายๆครับ ที่นี่ก็มี The Noodle Bar เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีรายการอาหารที่ให้บริการอยู่ในเมนูก็แจ้งกับพนักงานได้ ที่รีบมาที่ลาวส์เนี่ยเพราะว่านอกเหนือจากมารับประทานอาหารมื้อเย็นแบบง่ายๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะบินในเที่ยวบินยาวก็เลยจะแวะมาใช้บริการห้องอาบน้ำที่ลาวส์ก่อนนะครับ ที่ลาวส์ที่ฮ่องกงก็มีบริการห้องอาบน้ำก็ให้ได้อาบน้ำสดชื่นเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ เพื่อที่จะได้พักผ่อนสบายๆนะครับ ในเที่ยวบินยาวที่จะเดินทางต่อไปข้ามคืนไปยังซิดนีย์ ใกล้ได้เวลา boarding เราก็เดินออกจากลาวส์มายังที่ gate 32 ซึ่งจะเป็น gate ที่เที่ยวบิน CX 111 ของเราจะออกเดินทางไปยังซิดนีย์เที่ยวบินนี้ก็ใช้ Airbus A350-900 นะครับ เป็นคนละลำกับลำที่เราเดินทางมานะครับ แต่ว่ารุ่นเดียวกันที่นั่งเหมือนกัน กำหนดการตามตารางนั้น CX 111 ออกจากฮ่องกงตอน 19:10 นาทีนะครับ และจะไปถึงที่ซิดนีย์ ในเวลา 6:15 นาทีในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ เวลาที่ซิดนีย์นั้นจะเร็วกว่าที่ฮ่องกงอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเร็วกว่ากรุงเทพอยู่ 3 ชั่วโมง flight นี้ค่อนข้างโล่งนะครับ แล้วก็เราเนี่ยขึ้นเครื่องมาเร็วมากเป็นคนแรกๆ ก็เลยมีเวลาถ่ายห้องโดยสารให้ชมครับ นี่คือหน้าตาห้องโดยสารของชั้น Premium Economy บน Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific นะครับ จัดที่นั่งแบบ 2 4 2 ก็คือแถวละ 8 ที่นั่ง ต่างจากชั้นประหยัดนะครับที่จะมี แถวละ 9 ที่นั่ง แล้วก็มีทั้งหมด 28 ที่นั่งนะครับ คือมี 4 แถว แต่ว่าแถวสุดท้ายแถวหลังสุดเนี่ยจะไม่มี 4 ที่นั่งตรงกลาง ในเที่ยวบินนี้เราก็นั่งที่นั่งเดิมครับ ที่นั่งหมายเลข 32K เป็นที่นั่งติดหน้าต่าง แต่ว่า flight นี้ค่อนข้างว่าง บางครั้งเนี่ยอาจจะเห็นว่าเราขยับไปนั่งที่นั่งตัวที่ติดทางเดินบ้างเพื่อถ่ายรูปนะครับ ที่ที่นั่งเนี่ยจะมีสิ่งต่างเหล่านี้วางไว้ให้นะครับสำหรับเที่ยวบินระยะไกลก็คือจะมีชุด amenity kit เล็กๆครับเป็นกระเป๋านะครับลายซิดนีย์ด้วยนะครับมีหมอนมีผ้าห่ม แล้วก็มีน้ำ1ขวดพร้อมกับหูฟังวางไว้ให้แล้ว เมื่อนั่งประจำที่เนี่ยพนักงานจะมาบริการผ้าร้อนนะครับ และชั้น Premium Economy จะมีเครื่องดื่ม Pre Departure บริการด้วยนะครับ จะมีตัวเลือกเป็นทั้งน้ำผลไม้ต่างๆครับ แล้วก็เครื่องดื่มที่เป็น Sparkling แบบนี้ก็มีให้บริการเช่นกัน
Cathay Pacific.
歡迎乘搭國泰航空。
Your safety is important to us, so please take a few minutes to watch the following video as we present the safety features of this aircraft.
你嘅安全對我哋嚟講非常重要，請用幾分鐘留意呢段短片。
หลังจากวิดีโอสาธิตเพื่อความปลอดภัยครับ ซึ่งเขาจะพาเราไปชมความสวยงามและน่าสนใจต่างๆ ของฮ่องกงนะครับ พร้อมกับแนะนำขั้นตอนความปลอดภัยบนเครื่องบินไปด้วยเนี่ย เราก็เข้าไปที่โหมดกล้องในระบบความบันเทิง บนเครื่องบิน ซึ่งจะมีมุมมองให้ 2 มุมครับ อันนี้เป็นมุมที่ถ่ายจากกล้องที่อยู่ใต้เครื่องครับ จะเห็นว่าเห็นล้อหน้าตอนที่แท็กซี่ตอนที่ push back ออกมาครับ แล้วก็มุมจากกล้องที่แพนหาง ระบบความบันเทิงบนเครื่องบินนั้นก็จะมีตัวเลือกภาษาต่างๆนะครับ แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะครับ เราก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษมา พอเลือกภาษาเสร็จเนี่ย พอเข้าสู่ระบบความบันเทิงเนี่ย ก็จะมีการแสดงจุดหมายปลายทางที่เราจะเดินทางไปในเที่ยวบินนี้นะครับ เราจะบินจากฮ่องกงนะครับไปยังซิดนีย์ เที่ยวบิน CX 111 นะครับ จากฮ่องกงไปยังซิดนีย์ใน วันที่เราเดินทางเนี่ยก็take off ออกจากสนามบินฮ่องกงไปตอนทุ่ม 45 นาทีนะครับ ก็ล่าช้ากว่ากำหนดเวลาตามตารางเล็กน้อย ที่หน้าจอของระบบความบันเทิงเนี่ยเห็นแถบด้านล่างครับ จะเป็นการบอก ขั้นตอนหรือว่าช่วงเวลาต่างๆ ในการบริการบนเที่ยวบินครับว่าอินเทอร์เน็ตจะเริ่มใช้งานได้ตอนไหนครับ จะเริ่มเสิร์ฟอาหารตอนไหน พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวบริการอาหารอีกมื้อตอนไหน ส่วนนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการเลือกดูแผนที่แบบต่างๆนะครับ ระบบความบันเทิงบน Airbus A350 ของ Cathay Pacific เนี่ยก็มีตัวเลือกแผนที่หรือว่าตัวเลือกการดูข้อมูลการบินได้หลายรูปแบบมากๆ เริ่มต้นการบริการอย่างแรกครับ จะเป็นการ บริการเครื่องดื่มกับ ถั่วนะครับ เป็นขนมขบเคี้ยวง่ายๆนะครับ ก็จะมีทั้งแอลมอนด์แล้วก็ถั่วลิสง รับประทานพร้อมกับตัวเลือกเครื่องดื่มของเรานะครับ ระหว่างการรอบริการมื้ออาหารเนี่ยก็ให้ดูฟังก์ชันต่างๆของที่นั่งนะครับ อันนี้เป็นตัวโคมไฟที่อยู่ที่ที่นั่งของเรานะครับ สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออก แล้วก็ปรับองศาได้นะครับ ปรับความสว่างได้ ที่รองศีรษะครับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็ปรับ ตัวปีกเนี่ยให้รองรับกับตัวศีรษะของเราได้ สำหรับที่นั่ง Premium Economy นั้นจะมีปลั๊กจ่ายกระแสไฟฟ้าครับ แล้วก็พอร์ตจ่ายไฟด้วย USB Type A เนี่ยอยู่ตรง ใต้ที่วางแขนนะครับ อุปกรณ์ควบคุมระบบความบันเทิงครับ ถูกเก็บไว้ตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มปรับเก้าอี้นะครับ ที่อยู่ข้างๆกันพร้อมกับช่องเสียบหูฟัง อันนี้เป็นสภาพเก้าอี้เมื่อปรับเอนนะครับ เอนสุดๆได้ประมาณเท่านี้ อันนี้จะเป็นที่นั่งแถวสุดท้ายบน ชั้น Premium Economy นะครับ คือแถวที่ 33 ก็จะปรับเอนแล้วก็ สามารถปรับที่พักขานะครับ แล้วก็ที่วางเท้าออกมาได้ เพื่อรองรับ เวลาเราพักผ่อน บน Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific นั้นมีบริการอินเทอร์เน็ตบนเครื่องบินนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจต่างๆนะครับ มีการคิดราคาแตกต่างกันไป ที่นั่ง Premium Economy บน Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific นั้นจะมีระยะห่างระหว่างแถวนะครับ หรือว่า seat pitch 40 นิ้ว แล้วก็ที่นั่งกว้าง 20 นิ้ว เอาละครับ ได้เวลาบริการอาหารมื้อแรกนะครับ หลังจากออกจากฮ่องกงมา อาหารมื้อแรกเนี่ยจะมีตัวเลือกสำหรับอาหารจานหลักอยู่ 3 ตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นอาหารสไตล์ฮ่องกงสไตล์เอเชียนะครับ จะเป็น ข้าวหอมมะลินะครับ เสิร์ฟพร้อมกับปลาทอด แล้วก็เป็นซอสสไตล์จีน แล้วก็ผักกาดสไตล์จีน ส่วนอีก 2 ตัวเลือกนั้นที่เราไม่ได้เลือกนะครับ ตัวเลือกหนึ่งเนี่ยจะเป็นอาหารสไตล์ตะวันตกนะครับ เป็นหมูเสิร์ฟพร้อมกับโพเลนต้าสไตล์อิตาเลียนครับ พร้อมกับซอสเห็ด ส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งนั้นจะเป็นอาหารมังสวิรัติสไตล์อินเดีย ในถาดอาหารที่เสิร์ฟมาพร้อมกันในทีเดียวนะครับ จะมี appetizer เป็น ฮัมมูสนะครับ แล้วก็มีผลไม้พร้อมกับของหวานเป็นไอศครีมฮาเกนดาสครับ แล้วก็ขนมปังต่างๆครับ ชีส แล้วก็แครกเกอร์ แล้วก็มีช็อกโกแลตกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวเลือกเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งแบบมีและไม่มีแอลกอฮอล์ เที่ยวบินจากฮ่องกงไปซิดนีย์นั้นก็ถือว่าเป็นเที่ยวบินที่ค่อนข้างไกลขึ้นมาหน่อยนะครับ ใช้เวลาเดินทางบนอากาศไป 8 ชั่วโมง 45 นาที ก็จะมี amenity kit ในกระเป๋าแบบนี้ให้สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในชั้น Premium Economy ก็จะมีผ้าปิดตา แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ที่โกนหนวด แล้วก็ถุงเท้า ตอนนี้หลังจากบริการอาหารมื้อแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะปิดไฟให้ผู้โดยสารพักผ่อนครับสำหรับห้องน้ำนั้นในห้องโดยสารสำหรับชั้น Premium Economy บน Airbus A350-900 ของ Cathay Pacific เนี่ยจะไม่มีห้องน้ำใน section ของตัวเองนะครับ ผู้โดยสารที่เดินทางในชั้น Premium Economy เนี่ยจะใช้ห้องน้ำร่วมกับผู้โดยสารชั้นประหยัดครับ ก็ต้องเดินผ่านชั้นประหยัดเข้าไปเข้าห้องน้ำนะครับ ส่วนนี้ถ่ายหน้าตาของที่นั่งให้ดูนะครับ เมื่อปรับเอนสุดๆนะครับ แล้วก็นำที่พักขาแล้วก็กางที่วางเท้าออกมานะครับ พร้อมทั้งแกะซองผ้าห่มเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวนอน อันนี้เป็นที่นั่งแถวหลังสุดนะครับ แต่ว่าแถวอื่นๆก็เอนได้ประมาณนี้เช่นกัน ตัวที่นั่งเนี่ยจะกว้างกว่าที่นั่งชั้นประหยัดอยู่หน่อยนึงครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวที่ติดหน้าต่างเนี่ยจะไม่สามารถขยับตัวพนักที่วางแขนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นที่นั่งที่ติดทางเดินเนี่ยจะปรับที่วางแขนลงไปราบเสมอกับเบาะได้นะครับ ก็จะให้พื้นที่กว้างมากขึ้นอีก ประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาทีก่อนเครื่องบินเดินทางถึงที่สนามบินปลายทางที่ซิดนีย์นะครับ ก็จะบริการอาหารอีกมื้อหนึ่งนะครับ เป็นอาหารมื้อเช้า อาหารจานหลักนั้นจะมีตัวเลือก 2 ตัวเลือก ตัวเลือกแรกเนี่ยจะเป็นอาหารสไตล์ตะวันตกนะครับ ก็เป็น scrambled egg เสิร์ฟพร้อมกับเบคอนไส้กรอกหมู เห็ดมะเขือเทศ แล้วก็มันฝรั่ง ส่วนอีกตัวเลือกนั้นก็จะเป็นอาหารสไตล์เอเชียสไตล์ฮ่องกงนั่นเอง นั่นก็คือติ่มซำนะครับ ซึ่งก็มีติ่มซำหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งขนมจีบนะครับ ฮะเก๋า ซึ่งก็มีไส้ต่างๆ ทั้งไส้ไก่ ไส้ซีฟู้ด ไส้กุ้งนะครับ รวมถึงมีไส้แฮมด้วย และในถาดก็จะมีผลไม้สด โยเกิร์ต ครัวซองพร้อมกับเนยและแยมให้บริการ เมื่อคืนนะครับ รับประทานอาหารเสร็จก็นอนเลย ก็เลยยังไม่ได้ให้ดูระบบความบันเทิงบนเที่ยวบินนะครับ นี่คือหน้าตาของหูฟังนะครับสำหรับผู้โดยสารในชั้น Premium Economy จะเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนครับ หน้าตาแบบนี้ครับ อยู่ในซองทำความสะอาดมานะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ควบคุมระบบความบันเทิงที่ดึงออกมาจากที่อยู่ใต้ที่พักแขนข้างที่นั่งนั่นเองนะครับ ก็จะใช้จอทัชสกรีนก็ได้นะครับ หรือว่าควบคุมด้วยตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็ได้ ฟังก์ชันอื่นๆของที่นั่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่วางอุปกรณ์พกพาส่วนตัวนะครับ เผื่อไม่อยากดูจอของเครื่องบินนะครับ ก็เอาแท็บเล็ตเอาอะไรของตัวเองมาวางได้ครับ จอปรับองศาได้นะครับ เผื่อที่นั่งข้างหน้าเขาเอนมาเนี่ย เราจะได้ปรับจอตามนะครับ แล้วตรงนี้ใต้จอจะมีช่องเก็บของเล็กๆอยู่ด้วยนะครับ ข้างจอครับตรงมุมซ้ายตรงนั้นเป็น coat hook ส่วนตัวเลือกความบันเทิงบนเที่ยวบินนั้นก็จะมีทั้งรายการภาพยนตร์รายการโทรทัศน์นะครับ ซึ่งก็มีตัวเลือกเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีรายการเพลงแล้วก็เกมให้เล่นด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างหลากหลายพอสมควร บน Airbus A350 ของ Cathay Pacific นะครับ ก่อนจะลงที่ซิดนีย์เนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะแจกบัตรผู้โดยสารขาเข้าของออสเตรเลียนะครับ ก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อการผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ศุลกากรที่สนามบินซิดนีย์ของออสเตรเลีย ในกระเป๋าหน้าที่นั่งเนี่ยจะมีนิตยสารบนเครื่องบินครับ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นนิตยสารบนเครื่องบินนะครับ ส่วนพลิกกลับมาเนี่ยจะเป็นรายการสินค้าที่จำหน่ายบนเครื่องบินนั่นเอง ตอนนี้ครับฟ้าข้างนอกก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลายามเช้าทางชายฝั่งตะวันออกของทวีปออสเตรเลีย ที่นั่งของห้องโดยสารของชั้น Premium Economy เนี่ยจะอยู่บริเวณเหนือปีกเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เลือกวิวมากนักนะครับ ก็จะเห็นวิวเป็นปีกแล้วก็ winglet แบบนี้ เครื่องบินของเราใช้เวลาเดินทาง 8 ชั่วโมง 45 นาทีนะครับ หลังจากบินขึ้นมาจากท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกงก็กำลังจะลงจอดที่ ท่าอากาศยานซิดนีย์ ถ้าเกิดใครไม่ได้นั่งติดหน้าต่างนะครับ ก็ยังสามารถชมทิวทัศน์ แล้วก็ชมภาพบรรยากาศขณะเครื่องบินลงจอดได้ ผ่านกล้องที่ติดอยู่กับเครื่องบินครับ แล้วก็ถ่ายทอดมาในมุมต่างๆครับ มีทั้งมุมที่ถ่ายทอดมาจากแผนหาง แล้วก็มุมที่ถ่ายทอดมาจากใต้เครื่องด้วย เราเดินทางมาถึงที่สนามบินซิดนีย์ตอนเวลาเช้าพอดีนะครับ พระอาทิตย์เพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามาได้ไม่นาน กำหนดการตามตารางนั้นเราจะเดินทางมาถึงซิดนีย์ตอน 6:15 น.ในตอนเช้านะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเครื่องบินลงจอดล่าช้าไปเล็กน้อยครับ ลงจอดที่สนามบินซิดนีย์ตอน 6:29 น.โดยที่เวลาที่ซิดนีย์นั้นจะเร็วกว่าที่ฮ่องกงอยู่ 2 ชั่วโมงนะครับ หรือว่าเร็วกว่าที่กรุงเทพอยู่ 3 ชั่วโมงนั่นเอง เครื่องบินของเราก็ลงจอดที่ ซิดนีย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็เป็นการบริการในชั้น Premium Economy ของสายการบิน Cathay Pacific ก็ให้ดูทั้งแบบเที่ยวบิน สั้นๆนะครับจากกรุงเทพไปฮ่องกงและเที่ยวบินที่ยาวขึ้นมาหน่อยนะครับจากฮ่องกงไปซิดนีย์เนี่ยว่า ชั้น Premium Economy ของ Cathay Pacific นั้นจะ มีการบริการอย่างไรบ้างนะครับ และถ้าเกิดว่าอยากจะเปรียบเทียบกับการเดินทางในชั้นประหยัดธรรมดาครับหรือว่าชั้น Economy ธรรมดาเนี่ยว่าจะแตกต่างนะครับมีการบริการต่างๆแล้วก็มีหน้าตาของเก้าอี้ที่นั่งแตกต่างกันมากน้อยอย่างไรครับ รอติดตามชมนะครับเพราะว่าในเที่ยวบินขากลับจากซิดนีย์ไปกรุงเทพโดยแวะผ่านฮ่องกงเนี่ยเราจะเดินทางในชั้นประหยัดธรรมดานะครับ แล้วก็จะได้มาดูกันว่า ชั้น Premium Economy กับชั้นประหยัดธรรมดาเนี่ยมีการบริการแล้วก็มีหน้าตาที่นั่งต่างๆเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับคุ้มค่าหรือไม่ที่จะเลือกชั้นโดยสารแบบไหนนะครับ เดี๋ยวรอติดตามในวิดีโอคราวต่อไปนะครับ เราจะพาเดินทางในชั้นประหยัดธรรมดาจากซิดนีย์นะครับ ไปยังฮ่องกงก็เป็นเที่ยวบินระยะยาวหน่อยนะครับ แล้วก็จากฮ่องกงไปยังกรุงเทพที่เป็นเที่ยวบินระยะสั้น ก็ใช้ดูการบริการชั้นประหยัดเช่นเดียวกัน ส่วนตอนนี้นำภาพบรรยากาศจากนครซิดนีย์ครับ รัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียมาให้ชมกันครับ ช่วงที่เราเดินทางมาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นช่วงกลางฤดูหนาวนะครับ เป็นช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงปลายปลายฤดูหนาวอยู่นะครับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อากาศกำลังเย็นสบาย แล้วก็แสงแดดก็สดใส พาไปชมบรรยากาศที่ซิดนีย์นะครับ กับแลนด์มาร์คสำคัญอย่าง Harbour Bridge แล้วก็ Sydney Opera House พร้อมกับจุดชมวิวนะครับ ตึกสูงในย่าน CBD หรือว่าย่านธุรกิจใจกลางเมืองซิดนีย์ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือนะครับ จากเซอร์คูลาคีย่านใจกลางเมืองของนครซิดนีย์เนี่ยไปยังชายหาดแมรี่บีชนะครับ ซึ่งเป็นหาดพักผ่อนตากอากาศยอดนิยมของชาวซิดนีย์และชาวออสเตรเลียนะครับ ก็ปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยภาพบรรยากาศที่นครซิดนีย์ครับ แล้วก็ที่ชายหาดแมรี่บีชในวันพักผ่อนสบายๆ กับบรรยากาศดีๆ ในช่วงก่อนจะเข้าฤดูใบไม้ผลินะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปรวมถึงการเดินทางขากลับในชั้นประหยัดกับ Cathay Pacific นะครับ ขอบคุณทุกคนและสวัสดีครับ